สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ วันที่ 29 เป็นวันคล้ายวันเกิดของตุ้ยนุ้ยนะคะ น้องไข่มุกรปภ.น้อยนะคะ บ้านแฝดนะคะ วันนี้เราก็เลยจะให้น้องนะคะ มาใส่บาตรในช่วงเช้า แต่เนื่องด้วยน้องใส่บาตรเองไม่เป็นนะคะ ก็เลยจะให้พี่ทองคำเป็นตัวแทนนะคะ ใส่บาตรให้กับน้องสาวนะคะ ตอนนี้หลวงตาก็มาถึงที่หน้าบ้านเราแล้ว <laughs> จ้าหรือยังมีนาจ้าหลวงตายังลูกถอดรองเท้าด้วย
ตาเลยเนาะเดี๋ยวนี้ไปอยู่ไหนนะ
<laughs> อากาเดี๋ยวให้พี่ทองคำ
มาใส่บาตร
หนูนั่งข้างหลังก็ได้ลูก หญิงนุ้ยเอ้ย
นานๆจะมาออกมาทำที
โทษนะคะ <laughs>
นานๆจะมาใส่บาตร
อะละพรละพรละพร
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทาติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุกราบครับพี่อ้วนกราบ จ้าทุจ้าทุจ้าโอเค <laughs> ยิงนุ้ยยิงนุ้ยใส่บาตรไม่เป็น ต้องให้พี่อ้วนมาใส่แทน <laughs> ไปลูกไป ครับผม ไปเข้าบ้าน <laughs> เข้าบ้าน เดี๋ยวเย็นนี้มีเป็นปาร์ตี้ครอบครัวนะคะ ทุกคนเป็นปาร์ตี้นะคะ ก็จะมีน้องช้างนะคะ มาร่วมปาร์ตี้ด้วยทั้งหมดก็9เชือกนะคะ รวมของบ้านแฝดด้วยนะคะ รวมของบ้านแฝดด้วยทั้งหมดก็จะเป็น9เชือกนะคะ ก็บ้านแฝดก็4เชือกแล้วเนาะทองคำทองแท่งน้องไข่มุกนะคะ แม่ทองคูณนะคะ4เชือกแล้ว แล้วก็จะมีบ้านน้องน้ำเพชรอรไทยทวีโชค น้องน้ำค้างแล้วก็น้องไอด้านะคะ ทั้งหมดก็จะเป็น9เชือกพอดีนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่มนศรีชานะคะ ที่เป็นเจ้าภาพหลักนะคะ ในการจัดงานวันเกิดให้กับน้องไข่มุกนะคะ ในปีนี้ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าที่เราไปรับมาเมื่อวานนะคะ ไปเอามาเมื่อวาน เกือบ300มัด เอากำลังเอาลงจากรถนะคะ ยังเอาลงไม่หมดนะคะหลวงตามาก่อน เจ้าของงานวันเกิดปีนี้อายุครบ10ขวบนะคะ ปีนี้อายุครบ10ขวบ ก็เป็นการจัดงานวันเกิดเรียบง่ายนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับช่วงเย็นนะคะ ก็เป็นการปาร์ตี้ผลไม้นะคะสำหรับน้องตุ้ยนุ้ยนะคะ กับเพื่อนๆพี่ๆเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นการใส่บาตรในรอบเช้านะคะ รับบุญในช่วงเช้าก่อนนะคะ อายุครบ 10 ขวบนะ จะเป็นสาวแล้วตุ้ยนุ้ยของเรานะคะทุกคน โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะด้วย ทางนี้ลูก ทางนี้ ทางนี้ สวัสดีค่ะ